ราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเห็นคำว่า M เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง 3.0 ดีเซลนั่นคือคันนี้รถมันใหม่นะครับไม่ประมาณหลักหมื่นโล ดูดอกยางสิครับ อันนี้คือมันเห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่ารถมันใช้งานเพียงแค่มาไม่กี่หมื่นโล ส่วนตัวเบาะเนี่ยเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเป็นตัว พลัง M เข้ามาแล้วครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่า M คืออะไรมาดูคลิปนี้ไป พร้อมกับอันแนะนำนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำงานด้วยนะครับ คันนี้ ISUZU D-MAX เข้าใหม่ครับ 3.0 ตัว M ท็อปสุดในรุ่น มันเป็นตัวรถอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าหลายท่านนะฮะ พี่ๆที่น่ารักของทั้งหลายทั่วประเทศไทย มีการโทรติดต่อสอบถาม และต้องการตัวรุ่นแบบนี้เยอะ ในครั้งนี้อันได้มาเป็นสีดำครับ รถเนี่ยจะเป็นตัวปี 22 ตัวโฉม minor change กระจังหน้า 2 ชั้นแบบเขี้ยวเล็ก ตัว M เนี่ยไฟเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมี Daytime Running Light มาให้ ตัดหมอกไฟหรี่ทุกอย่างครบหมด และตัดหมอกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเห็นคำว่า M เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง 3.0 ดีเซล นั่นคือคันนี้ เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าแอร์โคตรฉ่ำแอร์เย็นมาก รถมันใหม่นะครับไม่ประมาณหลักหมื่นโล ตัวนี้น่าจะถ้าเกิดอันจะไม่มีก็มา 70,000 โล ตรงนี้เนี่ยอันเช็ครายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นและก็ชัดเจน เพราะว่าสำหรับอย่างตัวรถปีใหม่แบบเนี้ยอันต้องไปดูย้อนกลับหลังก่อนเลยว่า รถเนี่ยต่อ warranty ศูนย์เนี่ยสามารถต่อได้ คือมันจะเป็นแบบนี้ฮะอันจะเล่าให้ฟัง มันเหมือนกับว่าเรามาออกรถป้ายแดงเนี่ย แต่ไม่อ่ะมันไม่ใช่ศูนย์โลแค่นั้นเอง เพราะนั้นตรงนี้ในกรณีที่คุณลูกค้าหรือพี่ๆหลาย ๆ ท่านอยากจะต่อให้มันเป็นเหมือนตอนออกมือหนึ่งป้ายแดงอันสามารถทำให้ได้เลย เช่นเดิมนะครับ ก่อนส่งมอบเนี่ยน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเดี๋ยวทำให้เลย ระบบไฟระบบเบรกตัวคงตัวเครื่องทุกอย่าง อันเช็คจากการให้หมดก่อนส่งมอบ แล้วก็จะมีการเพิ่มเติมมาตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวฝาปิดกรองดักอากาศ อันนี้ก็น่าจะเป็นของพี่ตอสนะ TOD ถ้าเกิดอันอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ตัวนี้ก็สวยๆเลยเพิ่มความสวยงามนะ อันละไม่กี่ร้อย ถ้าเกิดเป็นไทเทเนียมก็น่าจะประมาณพันต้นๆ แล้วก็สำหรับตัวพงตัวเพจอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบ 3,000 นะครับ ถ้าเกิดใครจำฝาเครื่องได้ก็จะอ๋อตัวนี้เครื่อง 3,000 นะ 1.9 มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือตัว body ด้านหน้านะครับรถเงามาก อันนี้ต้องยอมรับเลย เพราะว่าการใช้งานเนี่ยน้อยแล้วก็พวกรายละเอียดอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีด้วยซ้ำส่วนด้านข้างเนี่ยขัดสีเก็บสีปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อย มันอาจจะมีร่องรอยบ้างนะฮะเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะทำให้มันออกมาเป็นแบบตัวรถที่เหมือนกับป้ายแดงให้มากที่สุด คราวนี้ล้อเนี่ยสำหรับตัว M ขับ2เนี่ยล้อจะเป็นลายนี้ล้อสวยไหมฮะล้อสวยนะล้อสวยมากเลย มันจะมี2ลายนะมันจะมีลายที่เป็นแบบซี่ๆกับตัวลายที่เป็นแบบนี้ แต่ที่เขานิยมและก็ฮิตกว่าจะเป็นตัวลายแบบนี้ เพราะว่าซี่ก้านมันจะเหมือนกับตัวเขากวาง มันจะสวยกว่า ส่วนยางของเดิมติดรถมาเนี่ยตัวนี้จะเป็น Bridgestone นะฮะถ้าเกิดอย่างนั้นดูปีนะครับตัวนี้จะเป็นปี 2022 แต่ดูดอกยางสิครับ อันนี้คือมันเห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่ารถมันใช้งานเพียงแค่มาไม่กี่หมื่นโล ดอกเหลือเยอะใช้กันได้อีกแบบยาวๆ เป็น4ประตูตัวสูงนะฮะเกียร์ออโต้แล้วก็สำหรับฟิล์มก็มีการติดมาแล้วจากท่านเจ้าของเก่านะครับคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายใน ภายในเนี่ยจะคุมโทนด้วยสีดำหมด ถ้าเกิดอย่างคันนี้นะ หรือโฉมนี้นะมันทำตัวเพดานมาเป็นสีดำด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดุมีเป็นจอ touch screen มาให้ แล้วก็ตัวระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบ ออโต้ซึ่งแบ่งออกมาเป็น dual zone ส่วนเกียร์ก็จะเป็นในเกียร์ออโต้สามารถมีโหมด shift up shift down ได้นะครับ แต่ตัว paddle shift สำหรับรถกระบะไม่ได้มีการใส่มาให้พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction และก็ cruise control ส่วนแอร์แบ็กครบทุกจุด กระจกไฟฟ้าครบทุกบาน มือจับมือโหนเสา A เสา B ก็มีหมดเหมือนเดิม ส่วนตัวเบาะเนี่ยเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า เป็นตัวเบาะหนังสีดำอย่างในเรื่องของสภาพเนี่ยถ้าเกิดพูดแบบโดยตามตรงนะฮะรถสีดำเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวดำแบบที่ไม่ได้มีการดูแลรักษามา อันนี้อาจจะบอกอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว มันจะเกิดในส่วนใดช่วงหนึ่งของตัวรถที่มันจะมีความด่างกว่าตัวในจุดอื่น คราวนี้พามาชมตัวด้านท้าย ไฟท้ายเนี่ยแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นไฟท้ายตัวท็อป ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยใช้งานได้ตามปกติติดหมดทุกดวง กันชนท้ายของเดิมจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดพอเป็นตัว M แบบนี้ปุ๊บ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 4 จุดนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวรองกว่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะเลือกใส่เพิ่มเติมได้ ก็จะมีการบวกเบิกเงิน หรือว่าบวกเพิ่มในยอดจัดแล้วนี่ก็ว่ากันไป อันนั้นคือในมุมของมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว M เนี่ยกันชนท้ายจะมีเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้เลย แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะฮะรถสวยมาก อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ตั้งแต่ขายมานะ สี signature ของมันเนี่ยคือจะเป็นตัวสีส้ม แต่ถ้าเกิดอย่างสีตัวพื้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวสีขาวมุก ขาวธรรมดา หรือเป็นตัวสีดำเนี่ยโอ้โหสีพวกนี้สำหรับรถใหญ่แบบนี้สวยมากนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตอนปี 22 เนี่ยมือหนึ่งเนี่ยจะตกอยู่ประมาณสักล้านต้นๆ ถ้าเกิดขับ 4 ราคามันจะแพงกว่านี้เยอะสำหรับตัว M เนี่ยนะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเราบอกว่าตัวท็อปสุดจะเป็นตัวรุ่นนี้ อันว่า ISUZU ตัวนี้มันออกมาหลายปีแล้วนะครับ หลายๆ คนก็น่าจะไล่ในเรื่องของตัวเกรดรุ่นย่อยได้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าบอกว่าตัว Z ท็อปสุด ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ใช่สำหรับตัว M นี่คือตัวที่ท็อปที่สุดนะครับ มันจะมีตัว Z กับตัว ZP แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นในจุดสูงสุดของห่วงโซ่จะเป็นตัว M คันนี้ ตัวนี้ปี 22 นะครับ เจ้านายบอกว่าขอขายที่ถูกที่สุดก็แล้วกัน เอาไปในราคา 769,000 บาทพอ 769,000 บาทพอ พี่ๆได้รถอะไร ได้รถที่พร้อมใช้มีคุณภาพ สภาพเทียบเคียงกับตัวรถมือหนึ่งได้ และก็อย่างที่อันได้มีการบอกไปก่อนหน้านี้ รถปี 2020 ขึ้น ถ้าเกิดไม่เกิน 150,000 กิโล ต่อ warranty ศูนย์เหมือนตอนออกมือหนึ่งได้ทันทีเหมือนเดิม แต่ตรงนี้กระซิบบอกกันด้วยนะว่าอยากต้องได้ต้องการแบบนั้นเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะฮะเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรมาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นตัว Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้า และกรุณาบอกด้วยว่าดูจากในคลิปนี้มาอันรับประกันได้เลยว่าอันเอามาแนะนำให้ดูอย่างนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ